ขันติโมหะโทสะละได้ยังยังจ้า ถ้าละได้กูก็เป็นอรหันต์แล้วสิ มึงอะละได้หรือยังถ้ามึงละได้มึงน่าจะเป็นอรหันต์นะนะถ้าเป็นอรหันต์ก็ไม่ควรมาอยู่ในกลุ่มกูควรจะออกไปบวช ไปอยู่ป่าอยู่เขามึงไม่ควรมายุ่งกับชาวบ้านเขาไม่ควรมายุ่งเรื่องทางโลกถ้ามึงละตัวราคะโทสะโมหะหมดแล้วมึงก็เป็นอรหันต์แล้วก็ไปบวชซะ มีจีวรมีไตรจีวรหรือยังมีบาตรสบงสังฆติหรือยังถ้ายังไม่มีบอกกูเดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพให้ แหมปากดีเหลือเกิน มึงรู้หรือเปล่าคนที่ละราคะโทสะโมหะได้คือใครตอบกูหน่อยสิเก่งนักนี่ มาเที่ยวถามชาวบ้านละราคะโทสะโมหะแล้วหรือยัง มึงมาผิดช่องนะกูบอกก่อนนะมึงอย่ามาละลานกูนะโกรธ อุ้ยละโทสะไม่ได้มาสอนธรรม อุ้ยยังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอยู่เลย อุ้ยยังพูดจาโวยวายเสียงดังอยู่เลยอุ้ยยังด่าชาวบ้านอยู่เลย เพราะอะไรเถียงไม่ทัน มึงเคยเจอไหม ตอนแรกยืนเถียงกันอยู่ดี อีฝ่ายแรกเถียงไม่ได้ นี่ไงมึงโกรธ เถียงไม่ได้ไงโกรธเลยไม่รู้จะพูดอะไรโกรธเนี่ยมึงโกรธแล้วเนี่ย ไหนบอกสอนธรรมไงทำไมยังโกรธอยู่ เถียงไม่ออก ไปไม่เป็นแล้วมันเถียงไม่ทันไงปากไม่ไวเท่ากูไงประเด็นอ่ะท้ายเป็นไงเนี่ยโกรธ คนปฏิบัติธรรมหาอะไรยังโกรธคนปฏิบัติธรรมนี่แหละโกรธถูกต้องแล้วถ้ามึงปฏิบัติธรรมแล้วไม่โกรธเนี่ยกูจะเอากระโถนตีกระบาลมึงคนปฏิบัติธรรมแต่มึงไม่เห็นความโกรธในตัวเองใช้ไม่ได้เออไม่ใช่โกรธแต่แบบมึงอย่านะอย่าให้กูนะมึง วันหนึ่งนะมึงทำวันนี้กูจำไว้นะมึงนะจำไว้วันหนึ่งเดี๋ยวกูเอาคืน เนี่ยโกรธแบบมึงเนี่ยใช้ไม่ได้กูจะกระโถนตีกระบาล สุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นความโกรธแต่โกรธมึงต้องรู้ตัวเองว่ามึงกำลังโกรธอยู่ แล้วมึงมีสติสัมปชัญญะในการโกรธนั้นแล้วมึงทิ้งอารมณ์โกรธได้ ใครปฏิบัติธรรมแล้วไม่เห็นอาการโกรธตัวเองกูจะเอากระโถนไล่ตีกระบาลทีละตัวเรียงตัวกูจะตีให้หมอบเลย มึงปฏิบัติหาอะไรถึงไม่เห็นความโกรธตัวเองว่ามึงกำลังโกรธอยู่ มึงปฏิบัติธรรมภาษาหาอะไรถึงไม่รู้ว่าตัวเองมีความโกรธอยู่มึงปฏิบัติยังไงมึงคิดว่าตัวเองไม่โกรธมึงปฏิบัติท่าไหนถึงคิดว่าตัวเองไม่มีความโกรธ มึงปฏิบัติยังไง ใครสั่งใครสอนมึงมาปฏิบัติแล้วไม่โกรธ ปฏิบัติแล้วต้องโกรธแต่โกรธแล้วมึงต้องทิ้งความโกรธได้เพราะมึงเห็นตัวโกรธที่อยู่ในใจมึงแล้วมึงมีสติสัมปชัญญะในการทิ้งความโกรธนี้ได้นั่นสิหลักการปฏิบัติ มึงต้องเห็นสันดานมึงทุกเรื่องว่าสันดานในตัวเองเป็นยังไงเออมึงไม่เห็นสันดานตัวเองมึงจะรู้ได้ไงว่าตัวโกรธเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงมันมีโทษยังไงมันอันตรายร้ายแรงขนาดไหน มึงไม่รู้จักความโกรธมึงจะทิ้งมันได้ยังไงมึงจะถีบมันออกจากชีวิตมึงได้ยังไงถ้ามึงไม่เห็น ไหนมึงตอบกูสิ พวกมึงนะมันปฏิบัติลูบๆคำๆโง่และอวดฉลาดไม่เคยแม้แต่จะนั่งสมาธิ ไม่เคยแม้จะทิ้งความเห็น ไม่เคยแม้แต่จะเห็นอารมณ์ความโกรธตัวเองว่ามันมีเป็นยังไงมันลักษณะเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง ความโกรธมันพุ่งตัวมันพุ่งตัวขึ้นมายังไงมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่ยังไงแล้วมันดับลงไปได้ยังไงแล้วเรามีวิธีอะไรในการไปดับมึงไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วมึงจะเห็นปฏิจจสมุปบาทในการดับของมันได้ยังไงมึงจะเห็นปฏิจจสมุปบาทของการเกิดขึ้นของความทุกข์ได้ยังไงถ้ามึงไม่เห็นตัวทุกข์ มึงไม่เห็นตัวโกรธ คนปฏิบัติธรรมไม่โกรธนี่ไม่มีอ่ะกูไม่เคยเจอ แสดงว่ายังไม่ได้ปฏิบัติ กูนี่จะกระโถนตีเขาให้ จะได้เห็นว่าโกรธเป็นยังไงเพราะเวลากลัวกระโถนกระแทกลงไปมันจะเริ่มโกรธกูแล้วไง อ่า เพราะมันโดนสักทีหนึ่งมันจะเริ่มรู้แล้วมันอาการโกรธมันจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วมันจะเริ่มตัวแล้วมันกำลังโกรธอยู่อ๋อนี่เองโกรธ